พี่เชียวครับมื้อนี้เฮามาให้กำลังใจวงหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมพี่น้อง ครับผมมาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม
วันนี้ก็แต่งหน้าสวย
ทัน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 
บ่ได้ขึ้นฮ้านเราก็ต้องแต่งหน้า
สวีดัสสวัสดีครับผมสุขุสุขคนครับ เฮ็ดเอียงเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่เห็นผู้สาวก็บ่ต้องมาถ่าย
ไอ้มาไทยอีหลา ไอ้มา
หลายอยู่ตั้งโดนแล้วอ้ายก็บ่ถ่าย
ไอ้ก็เพิ่งกลับกล้องมาสันเนี่ย
อ้ายมีพิรุธ
ไอ้ว่าได้มีพิรุธ
อ้ายเฮ็ดเป็นคือจั่งพ่อใหญ่เอกเด้อ
โอ้ยกับพี่ <laughs> หาหมอ
พ่อใหญ่เอกรัตนบุรีน่ะ
ครับผม
แล้วมาไป
มาแล้วเนี่ยนั่นข้างหลังมองแห้งเนี่ย ครับผมพี่น้องก็จะว่าบรรยากาศนะครับพี่น้องครับวันนี้มาให้กำลังใจวงใหญ่วงพี่ใหญ่เฮานะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู ใส่เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับ สวัสดีพี่เง่าครับพี่เง่า นะครับย่างไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างหน้าก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าครับผมไป มาเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าพี่น้องครับ ดูบรรยากาศนะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับผม วันนี้เขากลับมาให้กำลังใจ วงหนึ่งเขานะครับ หลังจากวงสองของเรานะครับ ได้เปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับ ที่นี่ก็มาให้บริการสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาให้กำลังใจพี่ไงเฮาวงหนึ่ง นะครับเนาะ โอ้พี่น้อง ธรรมดาที่ไหนคน หลายแล้วครับ พี่น้องครับมา คนกำลังไหลเข้ามานะครับหลายเติบแล้วพี่น้องครับ ผม มาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ เวทีเฮากะตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ปลอดฝนนะครับ ตอนกลางเว้นฝนตกอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้กะ ฝนกับบ่เตะตกแล้วนะพี่น้องเนาะ ฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ ครับ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ ช่องใหญ่ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาให้กำลังใจพี่ใหญ่ครับ
เนี่ยครับเนี่ย
ผมวงหนึ่งครับผม สู้ๆครับวันนี้ปลอดฝนครับ พี่น้องครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆนะพี่น้องเด้อ ครับผม
เขากลุ่มพี่น้องเขากลุ่ม
มาเบิ่งครับบรรยากาศ คนกระไรแล้วครับ พี่น้องคนกำลังไหลมาหลายแล้วพี่น้องครับผู้ใดมาบ่ได้ก็จะลืมเขาคุมปิดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมพี่น้อง สุขุสุคนครับโอ้ FC หลายเด้อพี่น้องเงิน เริ่มมากันแล้วนะครับทยอยมากันเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ครับผมพูดหนึ่งพี่น้องอยู่ไกลเยอะไกลกะ จะลืมนะให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อตอนนี้ฝนเท่ากะบ่ตกแล้วพี่น้องครับ ไม่ตกแล้วนะครับตอนนี้มาเบิ่งพี่น้องโอ้เบิ่งเวทีรถ เวทีแสงสีเสียงอลังการแน่นอนครับมื้อนี้ครับผมสาวน้อยบินได้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ โอ้โห นะครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ ก่อนเปิดงานครับยูทูบเบอร์ก็หลายช่องเลยทีเดียวนะครับผม มื้อนี้ครับผม ยูทูบเบอร์ก็หลายช่องนะพี่น้องเด้อ มาร่วมตัวกันมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็น J1 J2 นะครับผมเยอะแยะเลยนะครับมื้อนี้ นะครับ หลายช่องอยู่พี่น้องครับ ให้กำลังใจกันพี่น้องครับมื้อนี้ ทุกคนครับ นี่แหละพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ พ่อค้าแม่ขายนะครับทางคุณเป็น M150 ผู้สนับสนุนนะครับผมอย่างเป็นทางการ ในฤดูกาลปี 67-68 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ครับทีมงานเฮาครับพี่น้อง J1 J2 ครับ หลายๆช่องนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับพี่น้องบัดนี้ ไปเฮาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับ พระเอกนางเอกเขาแต่งตัวแล้วไป สิพาไปเบิ่งครับ เอ้ยเจ้าเอ๋อุ้ยสวัสดีครับผมครับอุ้ย มึงทั้งหลังวันสอนล่ำมา ขนาดมาอุ้ยไอ้ล่ำสอน <laughs> หยอกครับหยอก สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับผมพี่น้องเฮา ฝากช่องน้ำด้วยนะครับเด้อ <laughs> ไปเบิ่งข้างหลังครับพี่น้อง มาไปดูกันนะครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับมาเลยครับพี่ยุทธครับสู้ๆครับ ให้กำลังใจครับวันนี้ครับ ให้กำลังใจทีมงานนะครับพี่น้องครับ มื้ออื่น นะครับทีมงานวงสองเฮาสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็สิได้เดินทางไปกทมนะครับพรุ่งนี้นะครับ เมื่อเท่ากับสิได้เดินทางไปกทม นะครับไปทำการแสดงที่กรุงเทพมหานครนะครับพรุ่งนี้ สาธุ
อ้ายมีกาแฟบ่
มีแต่ไฟแช็กได้บ่
แม่นจ้ะ
มีครับ นี่นะครับเราจะทำพิธีไหว้พระนะครับพี่น้องครับ พิธีไหว้พระนะครับ
ขอบคุณผู้ให้กับไฟเด้อค่ะ ให้ยอดวิวอันผู้ติดตามพุ่ง
สาธุขอให้ผู้ติดตามพุ่งขอให้ยอดวิวพุ่งขอให้เปิดรายได้ได้มื้ออื่นนี่เด้อครับสาธุขอให้เปิดรายได้ได้มื้ออื่นนี่เด้อครับน้องหญิงมื้ออื่นนี่ ค่อยมาติดมื้อนี้รถก็ได้
มื้อนี้อัน ลุงปิยะ ได้ครบแล้วมีมาอะไรให้อุ๋งอิ๋งพร้อม วันนี้มีเพื่อนเซอร์ไพรส์ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
นี่ได้แล้ว
ไปเด้อ
ครับครับ อุ้ยครับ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 โอเคครับไป มา เรามาฟังนี้ มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห คุณแม่เขา FC แม่ FC นะครับผม สวัสดีครับไอ้ โอ้ เป็นไงครับ บังกันแน่แล้ว <laughs> สู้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 ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ
ตามที่เห็นครับ
ตามที่เห็นเลยนะครับเนาะสู้เฮาสู้ไปสู้ไป
แต้มมาเขาว่าหันออกมาบ่นะ
สู้ไปครับสู้ไป ครับผมเบาเอกท่านได้แต่งตัวพี่น้องว่าท่านได้ถ่ายรูปให้เบิ่งดอกครับ เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายรูปเบาเอกรอๆมาให้เบิ่งได้ครับเดี๋ยวให้เราแต่งตัวเสร็จกันเด้อครับ
มุ่งราคาแล้วกัน
ก็เลยนี่ก็มุ่งหลังคาอยู่ พี่น้องครับ เว้ยหันหน้ามาถ่ายรูปแล้วบาด
โอ้เดี๋ยวถ่ายแค่ไฟอย่างเงี้ย
แสงไฟแสงไฟอ่ะ เอา5 4 3 1 2คือตลกเหรอ พี่แชม 1 2 3นี่คู่หูดูโอเขาครับเมื่อปีฤดูกาลเมื่อกันปีนี้เขาจะจับแยกออกกันแล้ว
เดี๋ยวกันนี้กันมุมผมก็มานั่งน้ำกันนี่ก็
ต้องกับมุมกันดอกพี่น้อง
โอ้
นี่
พี่น้องครับ หนักแล้วครับพี่น้องครับ
ไอ้ยังหนักอ่ะ มันไม่น่าหอย น้องเบียร์น้องเบียร์ครับนี่เชฟปะมาแรกนี่พี่น้อง อันนี้มือเล่นครับมือเล่น
มือเล่น
มือเล่นครับผมเล่นอย่างเดียว
เล่นลวดครับผม
เล่นอย่างเดียวครับพี่น้องกีตาร์ครับมือกีตาร์เขา นะครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้ศิลปินเขาแต่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวสิ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งนะครับตอนเวทีขึ้นแต่ตอนเตล่าพี่น้องครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ้ง อีกนะครับเนาะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย